ย ปู่มาก
ที่แม่ตรงนี้มันมา
เหมือนอะไรรู้ป้าไม่ได้เวอร์นะลิซ่าเวอร์
เฮ้ย แม่ว่าหนูเหมือนผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใส่ทรงนี้
อ่า99.9 ค่ะ
เฮ้ย ฉันชอบสีนี้
อุ้ยลูกสา
อืม
ว ได้สีนี้ได้
กูเกลียด
นี่ไม่ต้องฉีดยาแล้วลูกน้องไม่ดื้อยาลูก
นี่ฮาวจินเจ้ามีกระบาสุสเดกุมุสตาสารมาตังสารมาเซียโอไฮโอโกเซมาบอกชูมาบุไฮสบายดี สวัสดีค่ะ ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ vlog ของสลิมอีกหนึ่งรอบ จะเป็นยังไง ไปดูเลยค่ะ
และตอนนี้เราเดินทางมาที่สำเพ็งนะคะ ทุกคนขาลงที่สถานีวัดมังกร ภารกิจของเราในวันนี้ก็คือ การมาตามหาวิธีมันจะเข้ากับหัวของเรานั่นเองค่ะทุกคนขา
ที่มาแถวนี้เพราะว่าเราจะไปเยาวราชเออเราจะไปสำเพ็งจะไปซื้อวิกนะคะ
สำเองได้ค่ะ
ทุกคนค่ะ ซื้อกลับไปใส่ที่ขอนแก่นกันค่ะทุกคน คือตอนนี้เราอยู่ที่สำเพ็งแบบเต็มตัวแล้วนะคะทุกคนค่ะ ของขายเต็มหมดเลยอะตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านวิกแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี้โจทย์ของเราก็คืออะไรอีเจ ผมบลอนด์แล้วก็ดำฟาร่าบ๊อบสั้นใส่ลับ
อุ๊ย feel นั้นนะที่เราใฝ่ฝันอะหน้ามาไดดิ่ง
เจนี่ชิวเฮาเหรอ
ไม่ใช
ได้ดิงเหรอ
่ นาโอมิ
เกิดการลองนะคะทุกคน
เฮ้ย ปู่มาก
เป็นไงคะกับทรงผมนี้เฮ้ยมันเหมือน
ระยะไกล
ผู้หญิงจริงปะ
เกือบจริง เกือบจริง
เกือบจริง
ขำมากเลยลูกสาวค่ะ เป๊ะเป๊ะมากเลย
คือเห็นแล้วอยากใส่ชุดบิกิชุดบิกินี่อ่ะ
เหมือนเพลงเขา เออ เห็นแล้วอยากใส่ชุดบิกินี่เลยเนาะแม่เนาะ
ใช่
เอาแม้ว่าหนูเหมือนผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าใส่ทรงนี้
อ่า99.9 ค่ะ
เฮ้ยโอ้อีกหนึ่งมาให้ได้เหรอแม่
ไม่ให้ค่ะ อีกถึงคิดดูก่อนลูก
ไหนซิเยอะมากเลยนะ
ทุกคนเห็นนาโอมีปะเห็นนาโอมีตรงนั้นปะนาโอมีเขาอยู่ข้างบนอ่ะ
อันไหนลูก
หนูอยากได้นาโอมีค่ะ
ได้ค่ะ สีลูกสี
ดำสีดำหน้ามา
สีดำค่ะ
โอเค คุณแม่จัดให้ไม่มีคำว่าไม่ได้ร้านนี้
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูนะคะ อีกหนึ่งทรงของเรา นาโอมีนาโอใจเนาะวันนี้เราจะต้องได้คนใหม่สามคนกลับบ้านนะคะ <laughs> อุ้ยเราพูดแบบนี้ <laughs> กลัวเลยกลัวตามมานะทุกคน
แปลกๆอ่ะ ได้คนใหม่สามคนไม่ได้
เออ คือพวกหนูมาจากขอนแก่นนะคะคุณแม่
ไม่ได้ไม่แบบ
จริงเหรอลูก
จริงค่ะ
นี่หน้าสาว
มาสามเพลง
นี่หน้าสาวขอนแก่นเหรอคะเนี่ย
ใช่
แมนจ้า
ไม่จริงไม่จริง
ค่ะ เอ้ย
อ้าว เฮ้ย
หนูเป็นคนที่ไหนคุณแม่
ค่ะเหมือนคนกทมเลยค่ะ
วายอำเภอเมืองเนาะ
อันนี้ถ้าเอาด้วยให้สี่ร้อย
ตัวเนี้ยนะ
ใช่
โหอาจจะอีเจถือสิ เฮ้ย
นิกกี้มินาจใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย แม่ตรงนี้มันมา
เหมือนอะไรรู้ป้าไม่ได้เวอร์นะลิซ่าเวอร์
เฮ้ย
จริง
เหมือนอะไรนะแม่
ลิซ่าเวอร์ลูกสาวลิซ่าจริง ถ้าซื้อสามหัวหัวนี้เหลือสี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยนะคะ
ใช่ ให้หนูเลยลูกสาวราคาน่ารักน่ารักร้านนี้
ฉันขอ
อ่ะฉันขอก็ได้
เคาะค่ะเคาะ
อ่ะฉันขอฉันขอ
ไม่ต้องเคาะลูกตำแรงๆเลยลูก
อ่ะตามแรงอ่ะทุบไปอีกหนึ่งนะคะทุกคน
โอเค อันนั้นอ่า แผ่นดินไหววิ่งกลับถึงเกือบถึงร้อยเอ็ดลูก
เฮ้ย
เท่าแก่ยังนั่งอยู่ แผ่นดินไหววิ่งไม่รู้จะหาผู้ชายคนไหน เจอแล้ งมาก
เฮ้ยขมวนเวอร์เราไปวิ่งหาผู้ชายจากที่ไหนคะคุณแม่หนูเผื่อหนูจะวิ่งตาม
ไม่มีลูกผู้ชมผู้ชายแม่ไม่สนใจเอาตัวเองไว้ก่อนลูก
อ๋
เออ
ใช่ค่ะ
อ
นึกว่าความจริง
ได้ได้ห่อพริกผมไปด้วยไหม
แล้ววิผมแมวไปด้วยไหมเนี่ย
ห่อไปไหม
ผมไม่เอาลูก
อ๋อ
อะได้สามหัวเท่าไหร่อะแม่สามหัวของพวกหนู
สามก็ตัวนี้ให้หนูเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสี่ร้อย
เป็นพันสอง
พันแปดค่ะ
พันแปดได้อีกหนึ่งอยู่นะ
เดี๋ยวก็มีแถมเน็ตด้วย ได้อีกหนึ่งได้อีกหนึ่งลูก
เออได้อีกหนึ่ง
ได้หนึ่งเหรอ
ส่งสั้นๆนะส่งสั้นๆ
ส่งสั้นๆเฮ้ย
สั้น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 ตรงนี้นี่นี่นี่ เออ
เอาไว้แต่งแดรกฉันว่ามาเถอะอะทุกคนว่าสีแดงเป็นไงคะ
อืม
ฉันชอบสีนี้
อุ้ยลูกสา
อืม
ว ได้สีนี้ได้
กูเกลียด
จริงๆ ลูกคือแม่จะบอกว่าสีเนี้ยพอหน้านางใส่นะ ไม่มีความโป๊ะลูกสาวมีแต่คำว่าเป๊ะ
อวยมาอีกครึ่งนาที
ใส่อะหน้าจึ้งมากลูกรู้สึกว่า
สีหน้ายังไงสว่างขึ้นไหม
สีเนี้ย ใบมากลูกสาวลดนี่ไม่ต้องฉีดยาแล้วลูกน้องไม่ดื้อยาลูก
เออ
อะอะตาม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 เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แม่
โอเค
บอกแล้วหนูอย่าหลงเข้ามาลูก
เออ
จุกจุกจุกเพราะหนูตำตำตำเยอะเยอะ
เออ ถ้าอยู่นานกว่านี้น่าจะหมดเป็นหมื่นเป็นแสนนะทุกคน
ตามทุกคืนเนาะ
จริงๆนะคะ คือมันแบบรู้สึกว่าหน้ามันไบรท์ขึ้นแล้วก็แบบ
คือตอนแรกแกคิดว่ามันจะไม่เข้ากับแก
ใช่ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกว่ามันเข้ากับฉันแล้วรู้สึกมันเหมือนมันเป็นผมฉันเลยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ผมแกในชาติที่แล้วหรือเปล่า <laughs> ไหนลองเซ็กซ์ดูดิหนังหัวมันหัวจริงมาก
อาจจะจะลองสะบัดผมนะ
อย่าแม่ชีตัง
คือไม่แปลกใจเลยที่มันจะแพงเพราะว่ามันแบบ มันเนียนเนาะคุณแม่เนาะ
อันนี้ของจริงไหม
ๆใช่ของจริงค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ลูก อ้าว นี่นางใส่แล้วเหรอลูก
เอ้ย
คือกูแขนพูนไปหมดแล้วโดนฉีดยาแรงเกินทุกคน
แม่บอกว่าน้องไม่ดื้อยาลูก
อะชื่อดาราหนึ่งคนที่แม่
คือนางจะเป็น
หนึ่งแม่
นึกออก
ดาราหนึ่งคน
นึกออกอ่าเหมือนนุกสุธิดา
โ
เฮ้ย
เฮ้ย
ห
จริง
ใครอะ
ๆ ลูกสาวจริงๆหน้าเล็กๆอะหน้านางอะ
คือนางจะไปอยู่อเมริกาหนูบอกว่าเหมือนเหมือนเมียเหมือนเมียฝรั่งไหม
คือหนูจะไปอยู่อเมริกาหนูจะเอาทรงนี้ได้ไหม
เหมือนค่ะไม่ต้องเหมือนคือใช่เลยลูกสาวใช่ค่ะ
เออ ใช่เลย โอเค
เป๊ะมาก
อะถ้าหนูทำผมทรงนี้หนูจะได้ผู้ชายสัญชาติอะไร
เยอรมันสวยหรือไม่ก็เบลเยียมเอ
ว้
หนูเรียนภา
อ
า
ษาเยอรมันมา
โลดปังมากลูก จริงจริง สวยมากแล้วลูกแบบ คือนางใส่ไม่
อันนี้เท่าไหร่อะอันนี้เท่าไหร่แม่
อันอันนี้เหรอคะ อันนี้เจ็ดพันเก้า
ให้หมูย
โอ
อะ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 
สะดุ้งสะดุ้ง
้
เดี๋ยวขอเพิ่มเรทก่อนนะคะทุกคนไปจ่ายตังค์กันค่ะทุกคนมาดูว่าเราจะเสียหายเท่าไหร่นะคะวันนี้
แม่นึกนะแม่แม่นึกว่าให้
ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
แอบปะ กูเหนื่อย
จริงป้าเมื่อกี้กูไม่ได้พูดอะไรเลย คือคุณแม่พูดแทนกูหมดแล้วคือกูโดนไปเลยสองมันสองอีดอกสี่หัว
เออ สี่หัวจุมรวมค่ะที่รักอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้อะไร
คือ ที่เรามาสำเพ็งอะเราอยากได้วิกเฉยๆแต่ว่า
จริง ๆจำได้ไหมว่าชื่อร้านชื่อว่าอะไร ฟ้าอะไร
ฟ้าใสฟ้าใส
ฟ้าใส่วิกผมสำเพ็งนะคะที่รัก
ฟ้าใสวิกผมสำเพ็งนะคะร้านเมื่อกี้.